ก็สวัสดีครับขณะนี้เวลา 17:55 น.อยู่ตลาดนัดสุขุมวิทเลียบด่วน สุขุมวิท62นะครับ ก็เป็นตลาดเล็กๆค่าที่ล็อกละ60มาอีกแล้วพี่ <laughs> เป็นตลาดเล็กๆนะครับใครก็ยังไม่มีพวกเนื้อสดยังไม่มีนะครับร้านผักมีอยู่ร้านเดียวเอง ร้านผักมีอยู่ร้านเดียว ก็ใครอยากค้าขายมาขายได้นะครับเป็นตลาดเล็กๆก็คนก็ เริ่มมาแล้วครับ คนมาโอเคอยู่นะครับ คนก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะตลาดจะวายเวลนะครับวายประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆนี้ก็ เริ่ม จะไม่ค่อยมีคนแล้วครับ แต่ก็ ขายได้ครับมาขายได้พวกเนื้อสดเนื้ออะไรก็ยังไม่มีนะครับมีแต่ ร้านหมูร้านไก่ร้านเนื้อยังไม่มี ครับแล้วพวกน้ำส้มน้ำตาลสดอะไรขาดหลายอย่างนะ ก็มาค้าขายกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครหาตลาดก็กดติดตามไว้นะครับ ก็ถ้าไม่เริ่มมันก็เหมือนเดิมทันชีวิตนะครับสวัสดีครับ